ไปไปทั่วทีปทั่วแดน
วันนี้เราจะมาทำแกงป่าปลาหมอกันนะครับ
แดนอะไร
เป็นเมนูบ้านๆ วัตถุดิบหาได้ตามแหล่งน้ำนะครับผม และอยู่ที่ฝีมือด้วยนะครับเนี่ย <laughs> ไปไปดูวิธีทำกันนะครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิม ทำง่ายๆ
เทพหลายเทพหลายเทพหลาย
อันดับแรกก็ต้องใส่น้ำมันลงไปก่อนนะครับ ตามด้วยพริกแกงหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็กะปิปลายช้อนนะครับ ผัดให้หอมใส่น้ำเปล่าเล็กน้อยนะครับ ช่วงแรกถ่ายไม่ทันนะ ขออภัยด้วยนะครับ ค่อยๆผัดนะครับ
ใบอะไร
เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นก็รอเดือด เหมือนเดิม อ่าเดือดแล้วนะครับ ใส่น้ำตาลทรายนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ใส่ครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ ตามด้วยปลาหมอครับผม ปลาหมอบ้าน ปลาที่เงี้ยงมันนะฮะ ที่มันมีเงี้ยง นี่ พอดีตกเมื่อวาน ได้ประมาณยี่สิบกว่าตัวนะครับ แต่มันตัวน้อย ตัวสองนิ้วสามนิ้วทั้งนั้น แม่ก็เลยบอกว่า เออ ทำแกงป่าดีกว่า ใส่ปลาลงไปทั้งหมดเลยนะครับ เอาหัวเอาไส้ออกขอดเกล็ดนะครับ
อีน้องลาคิวอ่ะ
เป็นเมนูบ้านๆนะครับผม วัตถุดิบหาได้ตามฝีมือ <laughs>
ทุกคนให้ชื่อเหมือนกันหมดเลยเหรอ
ใส่หน่อไม้นะครับ เล็กน้อย แล้วก็ถั่วฝักยาวนะครับ ผักนี่เราใส่อะไรก็ได้นะฮะ ผัก เพราะมันเป็นแกงป่า ต้องใส่อะไรที่มันอยู่ในป่าหรือเปล่า ไม่น่าใช่ แกงป่ายังแกงในครัวได้เลย อีสะพาม มุกอะไรของมัน ตามด้วยมะเขือขื่นนะครับ ประมาณ เจ็ด เจ็ดลูก มะเขือพวง ตามชอบนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้ำแห้งไปก็เติมน้ำได้นะครับ เติมให้ท่วมตัวปลาเลย รอเดือดนะครับ เดือดแล้ว
ยังไม่เลยหาว่าปากคอย
อร่อยแน่ๆฮะเมนูนี้ ใส่พริกแดงจินดาหั่นแฉลบนะครับผม แล้วก็พริกไทยอ่อน ตามชอบ
อิ่มแล้วเหรอ โน
ปรุงรสนะครับ ด้วยผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ซีอิ๊วขาว ครึ่งช้อนโต๊ะ ให้มันมีกลิ่นหอมหน่อยนะครับ อุ้ย กินอยู่มั้ง
เออไปเล่นทำไมเนาะ
ใบโหระพาควายนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดประมาณ สี่ถึงห้า ใบนะครับ ใส่ได้เลย
เฮ้ยไปเล่นทำไมเราว้าว
แล้วกลิ่นมันจะเป็นแกงป่าทันทีนะครับผม ถ้าใส่ใบโหระพาควายแล้ว เพิ่มความนัวด้วยน้ำมันหอยนะครับ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ
นี่ไงถ้วยอยู่นี่
หลังจากนี้ก็คน ระวังอย่าให้ปลานะครับ อย่าให้ปลามันเละ อ่า กินกับไอ้ไข่ตุ๋นก็อร่อยนะครับเนี่ย
แต่วันนี้ไฟแดง
เรียบร้อย ตักใส่ชาม พร้อมทานได้นะครับ กับเมนูแกงป่าปลาหมอนะครับผม
เอ้นาน
รสชาติแซ่บ ถึงใจ โดนใจมากๆนะครับผม เป็นเมนูบ้านๆแต่อร่อยมากนะครับผม อืม น้ำ เนื้อพอละ น้ำล้วนๆ โอ้โห สวย หน้าตาน่าทานมากๆนะครับ กับเมนูแกงป่า ปลาหมอนะครับ ลูกถ่ายแม่ทำคงต้องลาไปก่อน
ว่าเราปรุงก๋วยเตี๋ยวยาก
สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ